ยามกลับเอาเฮ้ย ดีดเลยครับผมหลังแรกโอ้โห เป็นไงครับปากขวยพี่น้อง หลังแรกก็โดนซะแล้ว ปักทะยัก โอ้โห สวัสดีครับผมมาอีกแล้วครับ คลิปดักหนูเราเบิ่งขวยนี่พี่น้อง หน้าป่า ไม้ที่เขาได้บักกิโลไปแหละครับผมพี่น้องมึงมันมาขวดอีกเนี่ย มึงงามครับบ่ ไม่ไหม้เลยครับ ก็ต้องเจอ สูตรปากรูไปเลยสิจ๊ะ บ่ต้องห่วงครับเหยื่อเฮา บ่ต้องคิดหยังหลาย ปูเผาไว้ก่อน ตามร้อยบักกิโลกันพี่น้อง กิโลหนึ่งพอดีเลย ใหญ่สุดของฤดูกาลละ ไม้นี่ เมื่อนั้น ได้หลายตัวอยู่เด้เมื่อนั้น บักใหญ่ บักกิโลได้อยู่นี่นะพี่น้อง นี่คักเนี่ย ยอมรับเลยครับ คือเก่านะครับผม น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ ขุดไม่เฮีย มันห้อยมันขวัดอยู่เพีย นี่ว่าท่านได้สาอยู่ สางป้า โอ้มันเรียนอยู่จังใด หาหมองมันเรียนกันพี่น้อง นี่ ปากควย โอ้ย ไปยากใช่เนาะ ได้บักกิโลอยู่นี่นะพี่น้อง มีหอยอีกบ่ เป็นบ่มีหอยแลน เป็นฮอยเก่าๆเหรอ โอ้ พุ้นอยู่ฝั่งพุ้น มันลงไปใส่บ่ได้พี่น้องพุ้น พุ้น ขวย พี่ขวย เต็มอยู่ครับ ลงไปใส่บ่ได้ ลงยากโพด เดี๋ยว ขอใส่ก่อน มันสิค่ำครับผม ผมขุดขวยเต็มอยู่ หมายที่สองครับพี่น้อง หมายแรก ใส่ได้สี่หลัง ไปเจอเขาเจ้าใส่ เลยกลับมาหมายนี้ครับ ใส่ไปหลายเที่ยแล้ว ค่ำเลยพี่น้องครับ หมายในตำนานเฮา โอ้ ฮอยหนูแล่นเต็มอยู่ พี่น้อง ฮอยหนูแล่นเต็มอยู่ เดี๋ยวใส่จักหลังก่อน ไป เจอกันมื้อเช้าครับผม ค่ำแล้ว ฟ้าว สวีดัสสวัสดีครับ ตอนเช้าๆ พี่น้อง 6 โมงเช้าครับ มา ยามกลับ เอา เฮ้ย ดีดเลยครับผม หลังแรก โอ้โห เป็นไงครับ ปากขวย พี่น้อง หลังแรกก็โดนซะแล้ว ปักกะยักษ์ โอ้โห บ้าไปแล้วครับผม ผู้ชายคนนี้ครับ โอ้โห เต็มเต็มเลยนะฮะ โอ้โห ปูเผาเรา จัดเลยครับ หลังแรก แหกหมาน ใส่สองหลังหนึ่งได้พี่น้องสานี่ กู้ ช่วงนี้กู้บ่ค่อยออกพี่น้อง เป็นหวัดครับ เป็นไข้มาได้ 3-4 มื้อแล้ว <coughs> เพิ่งไอ กู้คือเก่า กู้คือเก่า เฮ้ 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 ฮ่า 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 นี่ไม่ถืก ไม่ถืกไม่เป็นไร เรามาแล้วหนึ่งแต้ม ไหนปากขวยขุดใหม่ๆ เรียบร้อย ใช้บ่วงรัดไว้บ่ บ่มีหยังแล่นเลยพี่น้อง ไม่มีอะไรผ่านมาเลย เอ้า ฮอยแล่นอยู่ตัวนี้ อยู่พุ้นอีกสองหลัง เดี๋ยวขี่รถไปดีกว่า โอ้ อยู่แก่พุ้นพี่น้อง ขี่รถไปเลย มาที่ใส่แถวๆ นี้หลายๆ ล่ะ เขาเจ้ามาห่างจนฟ้อนครับ เขาเจ้าห่างจนฟ้อนไว้เต็มอยู่ ผมเลยได้ใส่แค่สองหลัง บ่อยากไปกวนเพิ่น ใส่ละกับเฮา โอ้ย บ่ถืกดอกพี่น้อง ซื่อๆ อยู่ นี่ครับ กับเต็มอยู่เนาะ ผมใส่ไว้ซื่อๆ ดอก บ่มี บ่มีหนู ไป หมายต่อไปครับ หมายนั้น 10 กว่าหลังครับ หมายเก่าเฮาล่ะ 10 กว่าหลัง มาครับผม ลุยต่อพี่น้องครับ บอกเลยว่าบักหลาย 10 กว่า หม่องนี่ ใส่จนค่ำพี่น้อง ไม่โดน เดี๋ยวมาซื่อๆ อยู่ เอ้ย เหยื่อเก่าสำเร็จนี่ บ่แล่นบ่ บ่เอาเลยครับผม ไม่เป็นไร กับเรายังมีเยอะ เต็มอยู่ เดี๋ยวยามข้างกันแท้ก่อน <coughs> ไข่ปันใดกับมาใส่เลยพี่น้อง บ่ถือก เอีย บ้า เสียงหนู เสียงหนูแลน โอ้ยผ่านบ่วงอยู่ตัวนี้ ได้บ่วงไว้บ่ถือซ้ำพี่น้องผ่านอยู่ อีกหลังหนึ่งผมใส่ไปใส่หนอ พี่โอ้ยยางกายครับผม บ่ถือคือเก่า ใส่ดูโพดว่าไม้นี่ ใส่ดูอีดีเหรอครับหลายเที่ยเหรอ ว่าท่านได้เปลี่ยนเหยื่ออยู่ ใส่แต่เหยื่อปูเลย ว่าท่านได้เอาเหยื่อเข่ามาลองอยู่ เปลี่ยนเหยื่อใหม่แล้ว ฮะลุยต่อ โดนไหม ไม่โดนครับโอ้ย มัวเอาเสย อู้โดนครับหลังนี้ มันจะไปเหลือละ ถ้าได้เจอกับเหยื่อปูเผาอ่ะ เรียบร้อยครับพี่น้อง หนูขาตั้มนะครับดูนี่ ใส่กำลัง ขัวแทบๆมาแล้วตัวที่สอง เล็กๆน้อยๆหนูขาต่ำครับ หลายหลีหนูอยู่นี่ มายามใดบ่เคยผ่านเลยพี่น้อง ได้คือเก่า ทีละตัวสองตัวไปครับ หลังอยู่มุมนี้กระโดนสิจ๊ะ ใส่ยามใดบ่เคยผ่านเลยพี่น้องมุมนี่เรียบร้อยจ้า โอ้โห ขาต่ำน้อยๆจ้ะ นี่ครับผม นี่หนูขาต่ำครับผม เจ้าทินอยู่นี่แหละ3 แต้ม ยังมีอีก กับเรายังมีอีก ยังไม่หมด ยังไม่หมดจ้ะ โดนบ่บ่โดนครับ นะใส่หมอกมันขวัด บ่มาเลยตัวนี้ 3 แต้มพอละวะพี่น้อง ก็ที่เอาอีกอยู่บ่ ฮ่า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  โอ้โอ้ โอ้หัวกระบอกพี่น้อง โดนโดนสิจ๊ะ มันจะไปเหลือเลย ให้เจอกับผู้ชายคนนี้4 แต้ม ขาต่ำ หนูขาต่ำสวยๆจ้า นี่ อ่ะอ่ะอ่ะใช่ละ หากลับเจ้าของไม่เห็นเลยพี่น้อง4 แต้มแล้วจ้า ทางนี้เป็นไง โดนไหม ไม่โดนครับ แม่นี่มัดเกือบบ่อยู่ เกือบหาบ่เห็น เนี่ยหาถุงพลาสติกเลยพี่น้อง ใส่หมูมั่วว่าได้เลยหาย โอ้เห็นแล้ว มันเริ่มแล่นลงให้น้าเหรอน้ำมันบกแล้ว มันท่านนี่เป็นทางดอกใส่แล้ว ใส่แต่ละหม่องมันขวัดหากินครับ บ่โดน ไหนห้อยมันขวัด คนหลังสุดท้าย เอาถือว่า ได้การแล้วล่ะพี่น้องครับ บักใหญ่เขาก็ได้อยู่ เที่ยขวัดหากินเต็มเลยครับ ใส่ยากโดน โดนสิจ๊ะ แต้มที่5จ้ะ บ้าไปแล้ว ขาต่ำใสสวยๆนี่ลักษณะขนมันเป็นที่พี่น้องตัวใหญ่สุดของหนูขาต่ำเลยเด้นี่ นี่ล่ะพี่น้องครับ เบิดแล้ว เบิดแล้วครับผม ว้ยเจ็บคออีกแล้ว ว่าดูบ่ได้เด้ กรู เอาเด้อนะฮันนี่ละพ่อ ตัว ยาว ยาวเหรอวะยาวยาว <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวยาวคือเก่านะครับผม สวยบักคักเลยนี่ ไปสรุปผลงานกัน5 แต้มครับผม เดี๋ยวมึงกันแจ่งๆชัดๆ <laughs> บักใหญ่ครับอยู่สางป่าผมเนี่ยเขาแบบสุดซื้อนี่เลยพี่น้องเขามาเลิกเลยเนี่ยเขาแบบนี้ หนีบเข้าไปทั้งสองขาเลย หนูขาต่ำครับผม ตัวใหญ่สุดของหนูขาต่ำล่ะพี่น้องนี่ แค่นี้แหละ เมืองขนมันสั่นๆครับ มันมีแผง ออกท้องๆจักหน่อย ขาสั่นๆบ้านผมกะ บางคนก็เอิ้นหนูท้องแหล่บางคนก็เอิ้นหนูขาต่ำ นี่ครับไส้นี่แหละใหญ่สุดแล้ว ใหญ่สุดของหนูอันนี้แล้วของแสบเลย นี่หนูพุกน้อยครับเอิ้นหนูขาต่ำน้อย รุ่นลูกมันครับนี่อีก2 ตัว สวยๆครับผม5 แต้มครับพี่น้องครับโอ้โหเหยื่อปูเผาก็ยังทำงานเหมือนเดิม เดี๋ยวมื้อแลงเขาจะไปลุยไม้หนูใหญ่ ว่าจะไปซ้ำไม้หนูใหญ่โดนแล้ว ที่เขาได้ตะบักใหญ่นะพี่น้องครับ จังไหนก็จะติดตามกันเมืองเด้อ สิคือบ่ อ่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจในเด้อพี่น้องครับผม ช่วงนี้ บ่ค่อยสบายปานใดครับ ไข่มา 2-3 มื้อละ แต่ก็บ่พักดอกพี่น้องครับใส่ซุมื้อคือเก่าล่ะ มื้อไหนครับบ่ได้ใส่ก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยออกซุมื้อคือเก่า บ่ต้องห่วงกดติดตามไว้ครับ ว่าสิเป็น YouTube หรือว่า Facebook ลงคลิปซุมื้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับผม สวยแล้ว